วันนี้นะคะ
อีกเส้นหนึ่ง
เราก็มาซื้ออุปกรณ์ทำ
อีกเส้นหนึ่ง จ้า
ตอหม้อให้
ว่ายี่
สามสาวนะคะ
หยังสองยี่คือกัน ได้บ่
ตอนนี้เราได้เตรียมพื้นที่ให้กับสามสาวดาวซิ่งนะคะ แล้วเราจะไปล่ามที่ไหนกัน ต้องไปติดตามดูนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ หลังจากที่พี่จอยไป ซื้อเหล็กเตรียมอุปกรณ์ ที่จะทำตอหม้อให้กับสามสาวนะคะ พี่จอยก็ได้ ขุดหลุม พร้อมที่จะ เทปูน แต่อิฐหินปูนทรายคือเซ็นไว้ก่อนค่ะ นะคะไปดูกันเลยค่ะพี่จอยก็ขุดทยอยทำไปทีละนิดนะคะ สามเชือกก็ สามหลุมนะคะตอหม้อ ก็พี่จอยขุดหลุมนะคะ คือความลึกเนี่ยค่ะประมาณศอกกว่า กว้างเท่าไหร่ปากหลุมกว้างเท่าไหร่ก็พี่จอยก็ไม่ได้วัดนะคะคือกะเอาค่ะ แล้ว ที่สำคัญนะคะ คือเหล็กตัวนี้ค่ะ เขาเรียกเหล็ก ป้องอ้อยใช่ไหมคะ มีความหนาประมาณ 20 มิลค่ะตัวนี้ตัวสำคัญ เพราะว่า เมื่อเราเทปูนไปแล้วปูนก็จะมี การจับแข็งตัวแล้วก็ ตัวนี้ค่ะตัวเป็นตัวยึดที่จะล่าม แล้วพี่จอยก็ จะ เอาไปให้ช่างดัดเป็นรูป ตัวยูค่ะมันก็จะเป็นแนวตัวยู แล้วก็ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ตัวนี้คือยังไม่ได้ดัดนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีทราย แล้วก็หิน แล้วก็ปูน หลุมละถุง หลุมละถุงพี่จอยกะเอาค่ะพี่จอยก็ คือ ก็พอจำไปดูคนอื่นเขามาแล้วก็แอบจำนิดนึง ก็เนี่ยค่ะกะเอาทรายก็กะเอา หินก็กะเอาก็คือ ให้เต็มหลุมค่ะ พี่จอยใส่ปูนหนึ่งลูกเพราะอะไรก็คือ อยากให้ปูน มีเนื้อปูนเยอะเพื่อที่จะให้ปูนมันจับตัวเร็วจะได้แข็งเร็วๆนะคะ ต่อหม้อหนึ่ง ทุกอย่างกะเอาหมดเลยค่ะ อันนี้นะคะพี่จอยก็ได้ทำเสร็จไปอันนึงแล้ว ก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ค่ะ อันนี้ของแม่รองดาวนะคะแม่รองดาวจะอยู่ หัวมุมของพื้นที่ของบ้านเลย หลังจากที่พี่จอยได้เตรียมพื้นที่นะคะ ไว้รอให้สามสาวแล้ว แต่ก็คง สักพักหนึ่ง ที่ว่าสามสาวจะ ได้เข้ามาล่ามในบริเวณพื้นที่บ้าน นะคะเพราะพื้นที่บ้านมี เหมือนที่มีที่จำกัดนะคะ จากที่สามสาวนะคะไปอยู่ที่ วังทะลุเป็น ระยะเวลา8 เดือนค่ะตั้งแต่ มาจากกระบี่ สามสาวเนี่ยไม่เคยได้เข้าบ้านเลยนะคะ เพราะว่าพี่จอยยังไม่ได้พร้อมอะไรหลายอย่าง ก็คืออาศัยอยู่ที่วังทะลุก่อน ถ้าเกิดมีตอหม้ออย่างนี้ ก็ แน่ละค่ะพี่จอยก็ต้องเอาเขาเข้ามาล่ามอยู่ใกล้ๆบ้านได้อยู่ใกล้พี่จอย พี่จอยจะได้ดูแลทั่วถึง เวลาหลุดเวลาอะไรก็ พี่จอยก็เหมือนว่าถ้าเกิดมีการหลุดอย่างเงี้ยค่ะพี่จอยก็จะเหมือนอยู่ใกล้กัน24ก็ว่าได้ค่ะถ้ามาอยู่หน้าบ้าน เนี่ยค่ะ เมื่อน้ำท่วมอย่างนี้ พี่จอยก็กลัวงูกลัวอะไรเอาล่ะ ก็คือมาล่ามในบ้านดีกว่าปลอดภัยค่ะ สงสารสามสาว เดี๋ยวนะคะก็จะ ได้ดูว่าเขาอยู่ยังไง อยู่ตอหม้อหน้าที่หน้าบ้าน ทีนี้ ที่ล่ามของสามสาว ติดกับ บัวบานติดกับแก้วตานะคะเป็นที่ล่ามชั่วคราว ถ้าเกิดระยะนั้นล่ามนานๆใช่ไหมพี่จอยก็เกรงใจค่ะ มีความกังวลเกรงใจกลัวพื้นที่เขา สกปรกหรือว่า มันบอกไม่ถูกอะค่ะพี่จอยก็จะได้นำสามสาวมา ที่นี่แหละ ก็คือมีความ โล่งใจระดับหนึ่งแต่ว่า สามสาวก็ยังไม่มี ร่มนะคะ ดูจากบริเวณบ้านเนาะดูจากภาพ สามสาวยังไม่มีร่มค่ะแต่ก็จะคอยให้สามสาวได้อาบน้ำช่วงแดดร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะสักระยะหนึ่งนะคะเพราะว่าพี่จอยจะให้เจ้าน้ำค้าง ได้อยู่กับผู้บ่าว ได้ใกล้ชิดกับผู้บ่าว ผู้บ่าวนี่ รู้ยังคะว่าเป็นตัวไหน มีใครรู้บ้างเอ่ย FC ท่านไหนพอจะรู้บ้าง เดี๋ยวพี่จอยขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็ วันนี้นะคะสองหลุมนี้น่าจะเสร็จ เพราะว่าวันนี้พี่จอยลงมือทำแต่เช้า ดินนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะนี่ คือเป็นดินที่พี่จอยถมไว้หลายปีแล้ว มันก็จะมี ความลำบากในการขุดนิดนึงคือแข็งค่ะพูดง่ายๆ ก็จะ เอาน้ำค่ะแช่ไว้ก่อนในหลุม เพื่อที่จะได้ทำการขุดง่ายๆ พี่จอยก็เดี๋ยวจะเอาเหล็กไปดัดนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมาทำการ ผสมปูน ก็จะได้เทลงหลุมนะคะ ฝากช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ดาวน้ำทิพย์น้ำค้างพี่จอย ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ